สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เรื่องน่าคิดในชีวิตจากสตีฟ จ็อบส์ ผู้ฟังทุกท่านครับ เราคงรู้จักสตีฟ จ็อบส์กันมาเนิ่นนานนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกเกี่ยวกับการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องมือสื่อสารตระกูลสมาร์ททั้งหลายนะครับ สตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวเอาไว้อย่างน่าคิดว่า หนึ่ง อุปสรรคคือโอกาสที่แฝงตัวมา สอง จงล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่ยอดเยี่ยม สาม จงเรียนรู้ที่จะคาดการณ์อนาคต สี่ จงจำไว้ว่าเดี๋ยวคุณก็ตาย ห้า จงโฟกัสในสิ่งที่เป็นด้านบวก หก จงหาหุ้นส่วนชีวิตที่ใช่ เจ็ด จงเรียนรู้จากผู้อื่น แปด จงท่องโลก เก้า จงล้มอย่างก้าวหน้า สิบ จงกล้าที่จะเสี่ยง ทุกท่านครับเห็นได้ชัดว่าทั้งสิบข้อไม่ว่าจะเป็นอุปสรรค คนที่ยอดเยี่ยม การคาดการณ์ในวันข้างหน้า เตือนตัวตนว่าเดี๋ยวก็ตาย มองโลกในแง่บวก หุ้นส่วนชีวิตที่ใช่ เรียนรู้จากผู้คนอยู่ตลอด ออกท่องโลกอย่างทรนง หากจะล้มก็ล้มไปข้างหน้า เพื่อที่จะก้าวเดินต่อ อย่าล้มข้างหลังเพื่อล้มเลิก และเหนือสิ่งอื่นใด กล้าที่จะเสี่ยงความเสี่ยงอย่างถูกต้องก็จะทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นแนวคิดที่ดีนะครับทั้งสิบข้อ ซึ่งตัวของผู้พูดคืออาจารย์หน่องนั้นได้นำมาปฏิบัตินะฮะอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ดังนั้นครับ แนวคิดของบุคคลชั้นนำของโลกนั้น ทุกคนทุกท่านเพียงเรานำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอภายใต้การมีสติควบคุมด้วยปัญญาด้วยใจที่เป็นสุขครับ ผู้ที่ได้รับผลนั้นคือตัวเรา วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ